ตี 4ก็ลุกขึ้นมาให้หยอกแล้วเนี่ย ยังไงเนี่ย ฮะ ไหนว่ามาสิ เร็วๆ ตี 4แล้ว มันมีอะไร มีอะไรหรอ เล่ามาสิ ไหนมือนะ มืออยู่ไหนมือ สวัสดีครับแม่ยัง สวัสดีครับ ทำตามแม่สอน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 ตี 4ลุกขึ้นมาแล้ว ลุกตามแล้ว ว่าไง ว่าไงครับ ว่าไงครับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะอา จ๊ะอู ดูสิคะ คุณผู้ชม ตี 4ลุกขึ้นมาให้หยอกแล้ว แดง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  ตามภาษาเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ตื่นเพิ่นก็ตื่นเด้อ เอ้ย แม่เข้าห้องน้ำก็ไปเข้าห้องน้ำ หากแต่ว่าเว้าบ่ได้นะพี่น้อง ชาตินี้ชาติเดียวนะลูกนะ เกิดชาตินี้ใช้ให้หมดนะลูก ชาติหน้านะไปเกิดเป็นมนุษย์นะลูก เป็นมนุษย์ที่มีศีลมีธรรมนะลูกนะ เป็นคนดีนะลูกนะ เป็นคนดีนะลูกนะ ชาตินี้ชาติเดียวนะแม่ขอนะ ชาติหน้าก็ไปเกิดเป็นคนนะลูกนะ นะ ใช้ให้หมดชาตินี้นะลูกนะ ใช้ให้หมดชาตินี้นะลูก จะได้พูดได้เนาะ ไม่รู้เป็นไรเนาะ ตรงนี้มันทั้งพูดไม่ได้เนี่ย หยอกแล้วก็ยิ้มเนี่ย จ้ะ แม่รักหนูนะ อยู่เกื้อหนุนกันนะลูกนะ อยู่เกื้อหนุนกัน อยู่เกื้อหนุน อยู่สร้างบารมีนะลูกนะ อยู่สร้างบารมีด้วยกันนะ เช้านี้เราก็สวดมนต์แล้วนะคะ แล้วก็ออกไปรดต้นไม้หน้าบ้านเนาะจ้ะ ไปให้น้ำต้นไม้ พากันไปร้องเพลงให้ต้นไม้ฟัง ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มเนาะลูกเนาะ น้องดี้ก็วิ่งไปวิ่งมานะคะ ขาจะได้แข็งแรงนะคะ นะลูกนะ ฟังฮู้เรื่องเด้อค่ะพี่น้อง ฟังฮู้เรื่องเบิดทุกอย่างค่ะ ใส่เวียกใส่งานก็ซอยได้เนาะ พ่อบอกให้หยิบนั่นหยิบนี่ อุ้ย คูณ คูณค่ะพี่น้อง คูณ รักนางค่ะ เวลาไปไหนก็ห่วงนางค่ะ ห่วงนาง เนี่ย ฮีโร่ประจำบ้านนะคะ น้องหนูเข้ามา น้องงูเข้ามาเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ เขาปกป้องบ้าน เขาดูแลบ้านนะคะ คุณแม่ก็บอกว่า อย่าไปเฮ็ดเพิ่นเด้อ ลูกต่างคนต่างอยู่เนาะลูกเนาะ เมตตาเขาเท่ากับเมตตาเรานะลูกดี้ นะคะ ชาตินี้ชาติเดียวเนาะลูกเนาะ อยู่สร้างบารมีนะ นี่เขามีหูนะ แล้วหูยาวด้วย เอ๊ะ หันมามอง หูเขาก็ยาวด้วย เขารับรู้ข้อมูลทุกอย่าง รีดหูหน่อย รีดหู รีดหูหน่อยครับ ลูกชาย รีดหูหน่อยครับ ปึ้ม ทำไมเหรอครับ ฮะ เขาไปห้องน้ำมาแล้วนะคะ เขารู้ค่ะ ตรงไหนห้องน้ำ ตรงไหนที่ปลดทุกข์ เขารู้หมดเลยค่ะ เนาะ น้องมาเดือนหนึ่งเนาะค่ะ ก็สอนน้องเนาะค่ะ ตรงนี้ ตรงนั้น ตรงนู้นเนาะค่ะเนาะ เช้ามาเขาก็ล้างฟันนะคะ เช้ามาหนูก็ต้องล้างฟัน เข้าใจไหมคะ อาทิตย์หนึ่งอาบน้ำหนึ่งครั้ง โอเคนะคะ ไหนอ้าฟันให้แม่ดูก่อนสิ ไหนแม่ขอดูฟันหน่อย อ้า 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 โอ้ ขอดูฟัน ดูฟัน อ้า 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 อ้าย ฟันสวยนะ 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 ต้องขัดซอกฟันนะคะ นะ ไป ฝากคลิปน้องดี้ด้วยนะคะ นางพูดไม่ได้แต่นางสัมผัสกับทุกคนได้นะคะ อ่ะ ดูหน้านางสิคะ ดูหน้านาง ดูหน้านางนะคะ ให้ความเมตตานางด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ นางใช้หนี้ให้หมดชาตินี้ชาติเดียวนะ ชาติหน้านางก็ไปเกิดเป็นมนุษย์นะลูกนะ นะคะลูก นะคะ แม่รักหนูนะ เมตตากันนะลูกนะ เมตตากันและกันนะ อย่าเจ็บอย่าป่วยนะลูกนะ อยู่ดูแลกัน อยู่เกื้อหนุนกันนะลูกนะ พูดไม่ได้ แต่ส่งสายตา พูดไม่ได้ค่ะ หนูพูดไม่ได้ หนูพูดไม่ได้ หนูพูดไม่ได้นะคะ อ่ะ อ้าปากแม่เดี๋ยว อ้า อ้า แม่อยากดูฟันนะ อ้า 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 โอเคนะคะ ฝากคลิปเจ้าดี้ด้วยนะคะ ป้าๆ น้าๆ ฝากคลิปเจ้าดี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ฝึกได้ค่ะ ผมฝึกได้ ผมฝึกได้นะครับ โอเค โอเคนะครับ โอเค ไปแล้วครับ ขณะนี้เวลาตี 4 ครับผม